โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้ วันนี้ผมจะมาบอกอะไรให้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่ผม โอ้โห นี่ครับ คอมเมนต์นี้เลยครับ ที่อยู่ในคลิป นี่ครับ คลิปเมื่อวานครับ คลิปนี้ นี่เลยครับ คนนี้บอกว่า ปะเทพตอนมาจัดการเทพเจ้าฟ้าต้องรีบจัดการมัน โอ้ เข้าไปดูคลิปมันครับ เห็นไหมเทพเจ้าฟ้าครับ เทพเจ้าปาโต้ แล้วมันสร้างตัวละครเทพเจ้า ตัวละครเจ้าฟ้าด้วย น่าจะเป็นเทพเจ้าฟ้า มันสร้างตัวละครของเทพเจ้าปาโต้ด้วย แล้วก็ผมก็ได้คอมเมนต์ไปว่ามันชื่อช่องอะไรเนี่ยครับผม ถ้ามันดูคลิปนี้อยู่นะ เสนอตัวตนออกมาซะโดยดีครับ เสนอตัวตนออกมาซะโดยดีครับ ถ้ามันดูคลิปนี้อยู่ครับ จำเอาไว้นะครับ เร็วๆนะครับทุกคน โอเค ถ้าเกิดว่าผมไม่รู้นะเนี่ยว่าช่องมันชื่อช่องอะไรเนี่ย กองทัพผมแตะแน่นอนนะครับ เชื่อได้เลยครับว่ากองทัพผมแตะแน่นอนครับ ถ้าผมไม่รู้ชื่อช่องมันนะครับ โอเค บ๊ายบาย